สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุ้มจะมาบอกต่อเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้ TikTok ของเพื่อนๆ มีผู้ติดตามเข้ามาแบบถล่มทลายกันค่ะ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าในปัจจุบันนี้คนหันมาเล่น TikTok กันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะนอกจากจะได้ความบันเทิงสนุกสนานแล้ว ยังสร้างรายได้ให้กับเราได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด หรือการเปิดตะกร้าในหน้า TikTok โดยที่สำคัญเลยเนี่ย account ของเพื่อนๆ ต้องมีผู้ติดตามไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คนด้วยนะ เอาล่ะค่ะ หากใครพร้อมรับความปังแล้วล่ะก็ เราไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ไลน์ แล้วกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยนะคะ พิมพ์ at sign follow bz จะเป็นบริการของทางร้าน Speed Follow ค่ะ วันนี้อุ่มจะใช้บริการปั๊มฟอล TikTok ค่ะ หรือเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นั่นเองค่ะ แอดมินเขาก็จะส่งราคาพร้อมโปรโมชั่นให้เราเลือกนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย ฟอลไปจนถึง สองหมื่น ฟอลเลยนะ แต่ถ้าหากใครอยากได้มากกว่านี้ ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของวันนี้ อุ่มจะทดลองใช้บริการที่ หนึ่งพัน ฟอลกันค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อย แอดมินเขาก็จะส่งรูปภาพ คิว อาร์ Code แบบนี้มาให้ค่ะ เราก็เอาไปสแกนจ่ายเงินในแอปธนาคารใดๆ ก็ได้เลยค่ะ แต่เสร็จแล้วอย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินแบบในแชทนี้ด้วยนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเอาลิงก์ TikTok มาส่งให้แอดมินกันนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป TikTok และกดที่ลูกศรแชร์ด้านบนค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์ แค่นี้เราก็จะได้ลิงก์แล้วค่ะ แล้วก็นำลิงก์ไปส่งให้แอดมินแบบในแชทนี้ได้เลยนะคะ ยอดเริ่มของเราก็คือศูนย์นะคะ เราก็ refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานยอดของเราก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เร็วมากๆเลย จนตอนนี้ยอดก็ใกล้ครบแล้วนะ ไวมากจริงๆ ตอนนี้ หกร้อยสามสิบสาม แล้วค่ะ และแล้วตอนนี้ยอดของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีเกินมาด้วยนะ ที่สำคัญเพื่อนๆ สามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยนะคะ ว่าใครที่มากดติดตามเราบ้าง สรุปเลยนะคะ ร้านนี้งานไว ได้ยอดจริง อมกล้าการันตีเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล TikTok หากใครสนใจอยากมีผู้ติดตามแบบถล่มทลายแบบนี้ สามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินเขาได้เลยนะ ที่ ไลน์ แอปไซ follow bz อุ่มจะขึ้นไว้ให้ดูตามในคลิปนี้นะ หากเพื่อนๆคนไหนอยากให้อุ่มทำคลิปสอนเรื่องอะไรอีก อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้อุ่มต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ